สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลัง จะปลูกกล้วยนะครับ จะปลูกกล้วยเสร็จนี่แหละอุปสรรคก็คือ เราไม่สามารถทำงานท่ามกลางสายฝนได้ เพราะว่าเป็นที่โล่งแจ้งนะครับ ก็คืออันตราย กลัวฟ้า เมื่อก่อนสาบาน ใช่ไหม โอ้โห ดู มาแบบ ก้อนเบ้อเร่อเลยจ้ะ โอ้โห เห็นไหม มาแบบเขาเรียกว่ามาแบบ มืดฟ้ามัวดิน แมคโครของเราก็ขุดอยู่นะครับ มาแล้ว มันอยู่บนหัวเราแล้ว